นะครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับผมได้ยินเสียงชัดบ่เนาะครับผม อยู่กับผมนะครับสตีฟ ฐิติวัฒน์ ทองอ่อนนะครับผม นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณ 16Y นะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับผม นะครับ สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีคุณจักรพัฒน์นะครับผม นะครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับกะ ได้ยินเสียงชัด ได้ยินเสียงชัดอยู่เนาะครับเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเป็นไลน์ได้ดีนะครับเนาะ ผู้ใดมีคำถามเกี่ยวกับการเล่นพิณนะครับก็สามารถถามเข้ามาได้เด้อครับผม อยากให้ผม อยากให้ผมแนะนำการเล่นพิณในรายใดนะครับผม แนะนำเทคนิคการเล่นพิณเฮาฝึกเล่นพิณแล้วเฮาติดปัญหาตรงใดนะครับผม พิณตัวละกี่บาทครับมีหลายราคานะครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับจะราคาอยู่ 8,000 นะครับพิณสีเขียวของผมตัวนี้นะครับเป็นหัวหงส์นะครับผมสีเขียวนะครับ3สายนะครับ15เฟสนะครับสวัสดีอาจารย์อภิวัฒน์นะครับผมสวัสดีครับ เพิ่งมาไล่ยามดึกนะครับอาจารย์ <laughs> นะครับมายามดึกๆเนี่ยครับผม เดี๋ยวฟังเป็นการเล่นกลองยาวเล่นแนวใดครับส่วนมาก กลองยาวนะครับเท่าที่ผมมีประสบการณ์นะครับกะสิเล่นเป็น ผู้ไทยลำเพลินสามช่านะครับผมสมมุติว่าเฮาไปแห่จั่งซี้เฮาไปแห่เฮาก็ อาจจะเกริ่นผู้ไทยก่อนนะครับ นะครับแล้วเราก็เล่นผู้ไทยครับ นะครับสวัสดีคุณนัทนะครับผมอาจารย์ครับดีดเพลงแขกให้ฟังนะครับว่าซั่นผมบ่ได้ไลฟ์โดนละครับเนาะนะครับต้องกลับมาไลฟ์ละครับอาจารย์ <laughs> นะครับว่างๆก็มาไลฟ์สดนะครับผมเพลงแขกนะครับ นะครับอยากเรียนเป็นนะครับผมอ๋อนะครับผู้ใดสนใจ ฝึกเล่นพิณนะครับก็สามารถเข้าเบิ่งใน TikTok ได้นะครับหรือว่าเบิ่งใน YouTube นะครับพิมพ์ว่าสอนพิณอาจารย์สตีฟนะครับสอนพิณสตีฟนะครับหรือว่าพิมพ์ชื่อช่องผมก็ได้นะครับ ชื่อช่องผมชื่อว่า Thitiwat Thongoon นะครับผม นะครับเพราะมากครับขอบคุณครับผมนะครับเจริญเจริญนะครับขายของดีสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณมากๆครับสุสแนนนะครับพี่เล่นแซกโซโฟนเป็นไหมครับเคยเล่นอยู่นะครับแต่ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับแซกโซโฟนนะครับเคยเล่นตอน น่าจะตอนอยู่มัธยมครับตอนนี้อยู่ปี 4แล้วก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับขอ intro ณหน้าทองเพลงนี้ก็ม่วนนะครับแต่บ่ทันได้แกะนะครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับจังไดเนาะ นะครับ <laughs> บ่ทันได้แกะนะครับแต่ว่าไอ้ฟังอยู่นะครับฟังอยู่รอบหนึ่งสองรอบอยู่นะครับผม ติดตามแล้วครับใน YouTube นะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็เพิ่งฝึกพิณดู YouTube อาจารย์สตีฟมาครับโอ้ขอบคุณมากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมบ่ได้เบิ่งโดนอาจารย์นะครับบ่ได้เบิ่งโดนนะครับผมก็เพิ่งมาไลฟ์นะครับผู้ใดมีคำถามเกี่ยวกับการเล่นพิณฝึกหัดพิณไปแล้วติดปัญหาติดแบบว่าติดท่อนนั่นท่อนนี้ก็สามารถพูดคุยแนะนำกันได้นะครับผมมีคำถามก็สามารถถามเข้ามาได้นะครับผม สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับผมก็เดี๋ยวระหว่างรอคำถามเดี๋ยวผมเล่นเป็นไล่ ง่ายๆนะครับเป็นไล่เตยโค้งให้ฟังกันละกันนะครับผม นะครับตั้งไว้ให้ฟังนะครับภาษาตั้งไว้เดี๋ยวขอเป็นเตยโค้งก่อนกันละกันนะครับเนาะมโหรีอีสานนะครับเตยโค้งก่อนกันนะครับไล่ง่ายๆนะครับ นะครับขอบคุณมากๆนะครับจบลงไปนะครับเป็นลายเต้ยโขงนะครับที่จบลงไปนะครับเป็นลายเต้ยโขงนะครับคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดหัวใจรัวๆให้ด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับ พี่ครับผมท่องโน้ตได้แล้วแต่ดีดแล้วมันดีดแล้ว ไม่มีเสียงแบบคนอื่นนะครับ อันนี้ลายอะไรครับสมมุติว่าถ้าเราท่องโน้ตได้แล้วปุ๊บ บางทีมันจะมีสำเนียงพิณอย่างนี้ครับบางทีถ้าโน้ตอย่างสมมุติว่าเต้ยโขง อันนี้คือโน้ตปกติลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลา แต่ว่าคนบางคนที่เขาเล่นถนัดแล้ว เหมือนเล่นเป็นแล้วเขาอาจจะใส่ลูกเล่นเข้าไปเขาอาจจะไม่ได้เล่น ลาซอนมีลาเขาอาจจะเล่นเป็น นะครับ ไม่ได้ยินเสียงครับ เดี๋ยวนะครับไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมครับตอนนี้ได้ยินไหมครับ เดี๋ยวนะครับเป็นเพราะอะไร FC ครับนะครับมักปูปลาหลานครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงไหมครับคนไหนได้ยินเสียงรบกวนพิมพ์ให้หน่อยนะครับได้ยินครับอ๋อได้ยินครับขอบคุณมากครับ สวัสดีคุณปัญญานะครับผม นะครับได้ยินปกติครับพี่โอเคครับขอบคุณมากนะครับ ได้ยินค่ะโอเคครับขอบคุณมากนะครับ คนไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมกดหัวใจให้รัวๆนะครับเสียงปกติชัดเจนครับขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวฟังเพลง เซิงบังไฟอาจารย์สตีฟนะครับวสัน อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ผมอายุ ย่างเข้า22นะครับ เดี๋ยวฟังเป็นเซิงบังไฟกันละกันนะครับเนาะ เซิงบังไฟเดี๋ยวขออนุญาตหาซาวซ้อมก่อนกันละกันนะครับ เซิงบังไฟเป็นเซิงบังไฟโยนๆกันละกันนะครับเนาะ เซิงไฟนะครับ ผู้ใดเล่นเซิงบังไฟก็สิ เป็นทางอาจารย์ทองใสนะครับผมจะตั้งสายเป็น คีย์ D minor นะครับ สาย 1 เป็นเสียง D นะครับผม ภูไทยนะครับบริษัท เป็นครูใช่ไหมครับนะครับ ตอนนี้เป็นนักศึกษาครูครับ เรียนอยู่ปี 4 ครับเรียนอยู่ปี 4 นะครับอยากเล่นเป็นอ่ะนะครับ ผมก็รับสอนออนไลน์อยู่นะครับผมก็อยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนได้นะครับเรียนออนไลน์นะครับผ่าน Line ผ่าน Facebook นะครับผ่าน Zoom นะครับตามที่เราสะดวกนะครับผมขอตารางเรียนเนเดอร์ครับอาจารย์นะครับ คุณปัญญาขุนทศนะครับตารางเรียน ขอตารางเรียนหมายถึงตารางสอนของผมเหรอครับ คุณปัญญานะครับผม นะครับผม เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย add ไลน์มาคุยกันนะครับคุณปัญญานะครับผม พิน อาจารย์ท่องใสแน่นะครับผม โอเคนะครับขอไลน์สุดสแนนนะครับโอเคครับเดี๋ยวฟังเป็นลายเซิร์งบังไฟโยนๆก่อนกันละกันอยากเรียนครับนะครับคนผู้ใดสนใจเรียนพิณนะครับก็สามารถ เรียนใน TikTok นะครับ TikTok ก็จะมีคลิปสั้นๆให้เบิ่งนะครับถ้าเป็นยาวๆนะครับก็แนะนำให้เบิ่งใน YouTube นะครับค้นหาว่าสอนดีดพิณสตีฟนะครับผมก็สิขึ้นช่อง YouTube ของผมนะครับชื่อว่า Thitiwat Thongoon นะครับเป็นชื่อจริงของผมนะครับ หรือว่าอาจารย์สตีฟก็ได้นะครับพิมพ์เข้าไปใน YouTube นะครับก็จะมีคลิปสอนไลน์นะครับผมหรือว่า add ไลน์มาหาผมโดยตรงก็ได้นะครับเบอร์ 0921742399 นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยว ฟังเป็นลายเซิร์งว่างไฟโยนๆก่อนกันละกันนะครับเนาะ อันนี้ตั้งสายอยู่ในคีย์ D minor นะครับผม นะครับผมลายนี้อยู่ในหนังสือชุดนี้นะครับผม นะครับผมจบลงไปนะครับเป็นลายเซิ้งบั้งไฟโยนๆนะครับผมถามเรื่องเรียนนะครับว่าซั่นโอเคนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมกะรับสอนเป็น อาจารย์สอนโรงเรียนไสครับอ๋อตอนนี้ผมยังเรียนอยู่นะครับเรียนอยู่ราชภัฏบุรีรัมย์นะครับเรียนอยู่ปี4ครับปี4นะครับ ปี5ออกฝึกสอนนะครับผมจัดปูปลาหลานหน่อยครับว่าซั่นนะครับโอ้ลายนี่เป็นลายปราบเซียนนะครับผมปูปลาหลานนะครับผม โอเคนะครับผมสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับผมนะครับสอบถามครับหนังสือของอาจารย์ตอนนี้ยังมีขายไหมครับถ้ามีขายเราดูโน้ตลำเพลินโน้ตลำซิ่งเราจะแกะยังไงครับเพราะว่ามันมีหลายแบบ เราก็ไม่รู้ทำนองลายนะครับโอเคนะครับ หนังสือรวมโน้ตพิณนะครับผม สมมุติว่านะครับผมก็มีหลายเล่มนะครับตอนนี้ก็มี12เล่มแล้วนะครับ สมมุติว่า เฮา ได้ไปนะครับได้ไปสมมุติว่าเป็นลายแห่เบื้องต้นแบบที่1จังซี่นะครับลายแห่เบื้องต้นแบบที่1นะครับซึ่งหนังสือที่ผมเฮ็ดจำหน่ายนะครับก็สิมี ข้อดีคือมี QR code นะครับมี QR code ให้สแกนนะครับ หรือว่าผู้ใดได้เป็นไฟล์ไปนะครับก็คลิกตรงนี้เลยครับ คลิกตรงสมมติว่าเราสิเบิ่งตัวอย่างการเล่นนะครับก็คลิกตัวอย่างการเล่นนะครับหรือว่าใส่โทรศัพท์นะครับสแกนปุ๊บนะครับผมสแกนปั๊บนะครับแล้วก็จะเด้งไปที่ YouTube นะครับผม นี่นะครับก็ใน YouTube ก็สิมีคลิปผมเล่นให้เบิ่งนะครับมีคลิปสอนของผมนะครับแล้วก็เป็นซาวซ้อมนะครับที่ผมใส่เล่นนะครับผม ลักษณะโน้ตนะครับก็เป็นโน้ตตาราง8ช่องนะครับเป็นโน้ตดนตรีไทยนะครับซอนลาโดเรมีซอนนะครับสามารถเคาะจังหวะแล้วก็ เล่นตามได้นะครับสอบถามพิณซื้อทางไหนครับอ๋อพิณตัวนี้นะครับซื้อจาก เพจนะครับอาจารย์อาร์ตช็อปกีตาร์นะครับผมอยากเรียนด้วยครับต้องทำยังไงครับนะครับผม โอเคนะครับกะ add ไลน์มาคุยรายละเอียดกันได้นะครับผมไลน์ผม 0921742399 นะครับผมเป็นเบอร์โทรผมนะครับเป็นเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมค้นหาด้วยเบอร์มือถือนะครับ 0921742399 นะครับผม ขอลายแฮนะครับว่าซั่นนะครับผม โอเคนะครับสมมติว่าลายแฮนะครับลายแฮนี่มีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวลองเป็น สมมติว่า ลายแห่เบื้องต้นแบบที่1นะครับผม พิณอ้ายจักบาทครับนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ตอนผมซื้อนะครับ 7,500นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับราคาปัจจุบันนะครับขึ้นเป็น 8,000 นะครับผม วิธีเลือกซื้อพิณที่ดีนะครับนะ วิธีเลือกซื้อพิณที่ดี ต้อง ต้องให้ผู้ที่มีประสบการณ์เลือกให้นะครับก็ ที่ดีก็คือ1มันเล่นง่ายแล้วก็2เสียงมันตรงนะครับเสียงตรงเสียงบ่เพี้ยนนะครับ เฮาอาจถ้าเฮาเพิ่งหัดเล่นนะครับประสบการณ์การฟังของเราอาจจะน้อยนะครับต้องถามผู้ที่เคยเล่นเป็นหรือว่าผู้ที่เคยเล่นดนตรีที่ว่าเคยฟังดนตรีแล้วฟังออกว่าตรงนี้เพี้ยนตรงนี้บ่เพี้ยนนะครับ ผม โอเคนะครับสำหรับผู้ใดที่ สนใจเรียนพิณนะครับหรือว่าสนใจหนังสือรวมโน้ตพิณนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมเบอร์โทรผม 0921742399 นะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ก็ต้อง ขอจากพี่จากน้องไปก่อนนะครับผมพอดีว่า ดึกแล้วนะครับผมขออนุญาตพักผ่อนนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันมื้อใหม่ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ